ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบ ตกงาน ไม่มีรายได้ เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าเกิดกลุ่มคนไร้บ้านหน้าใหม่สูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมทั่วประเทศ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน เป็น สามพันห้าร้อยสามสิบสี่ คน รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยประชาชนทุกระดับ เร่งสั่งการให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระดมสรรพกำลัง ทำงานบูรณาการเชิงรุกร่วมกับทุกภาคส่วน ช่วยเหลือกลุ่มคนไร้บ้าน คนไร้ที่พึ่ง ดังนี้ หนึ่ง ลงพื้นที่แจ้งสิทธิสวัสดิการ เชิญชวนคนไร้บ้านเข้ารับบริการสถานที่รัฐจัดให้ แจกหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ และมอบถุงกำลังใจ มีคนไร้บ้านสนใจและเข้ารับบริการในบ้านปันสุข และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทั่วประเทศ จำนวน สามพันสามร้อยสามสิบสาม ราย สอง ให้การช่วยเหลือ คุ้มครอง พิทักษ์สิทธิแก่กลุ่มคนไร้บ้าน คนไร้ที่พึ่ง รวมถึงการจัดหาอาชีพ สืบหาครอบครัวและส่งกลับภูมิลำเนามากกว่า สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม ราย สาม ตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด สิบเก้า สำหรับคนไร้บ้าน ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย และมูลนิธิอิสระชน ในหลายจุดที่มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่ได้แก่ ศูนย์พัฒนาศักยภาพคนไร้บ้านสุวิทย์วัดหนู สถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพง และถนนราชดำเนิน ตรอกสาเก สวอปเทส คนไร้บ้านรวมทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบ ราย สำหรับคนไร้บ้านที่พบว่าติดโควิด กระทรวงพม.ประสานส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อในพื้นที่ สี่ การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับกลุ่มคนไร้บ้าน พม.ประสานขอสนับสนุนวัคซีนจากกรมการแพทย์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และอำนวยความสะดวกพาคนไร้บ้าน เข้าถึงสิทธิวัคซีนแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย หากพบเห็นคนไร้บ้านคนไร้ที่พึ่ง โทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมดูแลอย่างครบวงจร ให้คนไร้บ้านสามารถหยัดยืนได้ด้วยตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์